ผมให้ไปเลยส่วนลดสำหรับคันนี้ 140,000 บาทครับ ฟรีดาวน์ทักหาเซลเอเหมือนเดิม สวัสดีครับเซลเอ Suzuki Bigbike พัฒนาการครับ ผมจะมาขอนำเสนอโปรโมชั่นประจำเดือนกุมภาพันธ์ต้อนรับเทศกาลตรุษจีนครับผม มาเริ่มที่คันแรกกันเลยครับ น้องเล็กสุด น้องเล็กแต่มาแรง Gixxer 250 SF ครับ พิเศษสุดครับ ฟรีดาวน์ไปเลยครับผม มาที่ตัวต่อไปกันเลยครับ เป็นรุ่นยอดนิยมสำหรับสาย Big Scooter ครับ Suzuki Burgman 400 ครับ ตัวใหม่ล่าสุดปี 2022 ครับ ราคาอยู่ที่ 239,000 บาทครับ ผมบอกเลยว่าในงาน Motor Expo ที่ผ่านมาร้อนแรงมากสำหรับคันนี้ จองกันถล่มทลาย ยอดจองล้นเกินจำนวนรถด้วย โอ้โห กว่ารถจะมาอีกทีก็ประมาณงานมอเตอร์โชว์เลยครับ ที่จะถึงนี้สำหรับโปรโมชั่นนะครับ จะมีฟรีจดทะเบียนพรบและฟรีประกันรถหายครับ มาต่อกันที่คลาส 650cc สำหรับ Suzuki กันครับ คันแรกเลยครับ SV 650 ครับผม เป็นรถที่เหมาะสำหรับการใช้ขับขี่ในตัวเมืองมากเลยครับ เนื่องจาก 1 เลยน้ำหนักเขาเบามาก 2 แฮนด์บาร์ควบคุมง่ายครับ 3 คันนี้เหมาะสำหรับมือใหม่ครับ จากข้างต้น 2 ข้อที่กล่าวมาครับ มือใหม่ขับขี่ง่าย เครื่องยนต์ไม่รุนแรงกระโชกโฮกฮากเกินไปครับ ถึงจะเป็นเครื่อง V-Twin ก็เถอะครับ มาดูโปรโมชั่นกันเลยดีกว่าครับ SV 650 ครับ โปรโมชั่นตอนนี้ Gift Voucher 30,000 บาทครับ ฟรีประกันภัยชั้น 1 ฟรีจดทะเบียนพรบ และก็ฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงครับ มาต่อกันที่ SV 650X ครับ หลายคนจะงงว่า อ้าว SV 650 อีกแล้วเหรอ ตัวนี้เป็นตัว X ครับ เป็นตัวที่แตกต่างจากตัว A โดยสิ้นเชิงครับหนึ่งเลยเขาเป็นทรง cafe racer ครับ แฮนด์ไม่ใช่ handlebar แฮนด์หมอบครับ ทรงรถด้านหน้า ด้านข้าง และตรงช่วงเบาะ เป็นทรง cafe racer ครับ สาย cafe racer ไม่ควรพลาดครับ มาดูโปรโมชั่นกันเลย Gift Voucher ให้ไปเลย 40,000 บาท ฟรีประกันภัยชั้น 1 ฟรีจดทะเบียนพรบ และบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง คุณไม่จำเป็นต้องกลัวว่าไปอยู่ที่ไหนจะเป็นอะไร แค่โทรกิ้งเดียวรถสไลด์ไปหาคุณครับ มาถึงกันที่สุดยอดแห่งสาย touring คลาสกลาง ยอดนิยมตลอดกาลของ Suzuki ครับ ขอเชิญทุกท่านพบกับ Suzuki V-Strom 650 XT ปี 2022 ครับผม มาพร้อมกับสีใหม่ 4 สีเลยครับ เปิดตัวไปล่าสุดเมื่องาน Motor Expo ที่ผ่านมาครับ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 579,000 บาทครับ โปรโมชั่นมีให้ดังนี้ Gift Voucher มูลค่า 20,000 บาทครับ ฟรีประกันภัยชั้น 1 ฟรีจดทะเบียนพรบ ฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง และบัตรเติมน้ำมันมูลค่า 5,000 บาทครับผม มาต่อกันที่ Sport Naked คลาสกลางครับ ถูกใจวัยรุ่นสาย 4 สูบเสียงหวาน ขอเชิญทุกท่านพบกับ Suzuki GSX S750 ครับ โปรโมชั่นร้อนแรงเหมือนเดิมครับ Gift Voucher มูลค่า 40,000 บาทครับ ฟรีประกันภัยชั้น 1 ฟรีจดทะเบียนพรบ ฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง และพิเศษกว่า V-Strom คันสักครู่ครับ บัตรเติมน้ำมันมูลค่า 10,000 บาท เอาใจสาย cruiser กันดีกว่าครับสำหรับรุ่นนี้ Suzuki Boulevard C50 800cc ครับ ราคาอยู่ที่ 404,000 บาทครับผมสำหรับโปรโมชั่นของ Suzuki Boulevard ครับ Gift Voucher มูลค่า 20,000 บาทครับ ฟรีประกันภัยชั้น 1 ฟรีจดทะเบียนพรบ ฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงครับผม และก็ฟรีบัตรน้ำมันมูลค่า 5,000 บาทครับ มาถึงกันที่คลาส 1,000 cc กันแล้วนะครับเนี่ยทุกคนจับจ้องกันอยู่ใช่ไหมคลาส 1,000 cc มีอะไรบ้างสำหรับโปรโมชั่น คันแรกสำหรับคลาส 1,000 cc เลยครับ Suzuki KATANA ครับ ผมบอกเลยว่า Suzuki KATANA คันนี้มี story ยาวนานครับ Suzuki KATANA ปีล่าสุดได้ต้นแบบมาจาก Suzuki KATANA ในยุคของปี 80 ครับ สี่สูบเรียงในตำนานของยุคนั้นออกมาโผล่อีกครั้งเป็นตำนานใหม่ของยุคนี้ครับ ราคาอยู่ที่ 569,000 บาทครับ ผมบอกเลยว่า Gift Voucher สำหรับคันนี้มาแรงที่สุดแล้วครับ เอาไปเลยครับ Gift Voucher ผมให้ 100,000 บาทครับ คุณสามารถฟรีดาวน์ได้ คุณทักมาหาผมได้เลยครับเซลเอครับ Suzuki Bigbike พัฒนาการ 100,000 บาทได้ฟรีไปเลย เหมือนเดิมครับ ฟรีประกันภัยชั้น 1 ฟรีจดทะเบียนพรบครับ และบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงครับ มาต่อกันที่คลาสพันตัวที่ 2 เลยครับอยากรู้ใช่ไหมตัวอะไร ผมยังไม่ไปถึงเจ้าปาโลมาหรอกนะ มาต่อกันตัวนี้ Suzuki GSX S1000 S1000 นะครับ S1000 ตัว Naked Naked ตัวพันนั่นแหละ โอเค ราคา 599,000 บาทครับ Gift Voucher Gift Voucher ผมบอกเลยคันนี้เมื่อกี้ผมพูดว่าร้อนแรงใช่ไหม <laughs> คันนี้ร้อนแรงกว่า Gift Voucher 130,000 ครับ 130,000 เหมือนเดิม 100,000 up ฟรีดาว ฟรีดาวครับเซลเอฟรีดาว และประกันภัยชั้น 1 ฟรีจดทะเบียนพรบครับ และก็บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง ปลอดภัยหายห่วงครับ มีทั้งประกันภัยชั้น 1 และบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน มาต่อกันที่รถคันนี้ คุณไม่ค่อยจะได้เห็นเขาบนท้องถนนแล้วครับ คุณจะไม่ค่อยเห็นเขาในตัวเมือง แต่คุณจะไปเห็นเขาตามต่างจังหวัดซึ่งมีน้อย หรือคุณอาจจะไม่เคยเห็นเลย ขอเชิญพบกับ Suzuki GSX S1000F S1000F คือตัวไหน คือตัวหน้านกแก้วครับคุณผู้ชมครับ ตัวหน้านกแก้วเป็น sport touring แบบ Full Fairing ครับ เครื่องยนต์ 1,000 cc ครับ บอกเลยว่ารุนแรง รวดเร็ว และแถมเป็น sport full fairing ขับขี่ง่าย ราคาอยู่ที่ 619,000 บาทครับผม ผมต้องขอแจ้งก่อนนะครับว่าตัว S1000F เนี่ยมีอยู่ 3 ปี ตอนนี้ที่จำหน่ายที่ยังมีในสต็อกนะครับ จะมีของปี 2016 ปี 2018 และปี 2020 เดี๋ยวผมจะขอแจ้งของปี 2016 และปี 2018 ก่อน Gift Voucher เขาจะต่างกันสำหรับ GSX S1000F ปี 16 และปี 18 ครับ Gift Voucher มูลค่า 130,000 บาท 100,000 100,000 บวกบวกอยู่แล้ว 100,000 บวกบวกฟรีดาวฟรีดาวฟรีดาวอย่าลืมครับฟรีดาวทักหาเซลเอซูซูกิบิ๊กไบค์พัฒนาการ จัดให้ มาต่อกันที่ตัวของ GSX S1000F ปี 2020 ครับ ตัวนี้ Gift Voucher จะให้อยู่ที่ 75,000 บาทครับผมต้องขอให้คุณลูกค้าเข้าใจสักนิดนึงนะครับว่าทำไมตัวปีเก่าให้ gift แพงกว่าตัวปีใหม่ เพราะว่าตัวปีเก่าตัวเขาดูจากจำนวนปีเนี่ย ปี 16 และปี 18 แล้วก็มาปี 20 เลย มันเกิดการเปลี่ยนแปลงของตัวรถนะครับ อาจจะทำให้ราคา gift voucher ที่ให้กันแตกต่างกันนะครับ แต่ว่าราคาตัวรถยังเท่ากันนะครับ 619,000 บาทเท่ากันครับ นอกจาก gift voucher แล้วยังมีประกันภัยชั้น 1 ให้ครับ มีฟรีจดทะเบียนพรบให้ครับ และก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้เช่นเดิมครับสำหรับตัว 3 ปีที่ต่างกันให้เหมือนกันครับ ยกเว้นแค่ gift voucher นะครับผม และก็กลับมาเอาใจสาย touring ยักษ์ใหญ่กันอีกครั้งครับ รถคันนี้มีต้นแบบมาจาก DRZ และ DR Big ซึ่งจะเป็นใครไปไม่ได้เลยครับ Suzuki V-Strom 1050 XT ครับสำหรับเจ้าตัว Big Berm ยักษ์ใหญ่ของค่าย Suzuki ตัวนี้ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 619,000 บาทครับ โปรโมชั่นมีดังนี้ครับ ผมให้ Gift Voucher 20,000 บาทครับ ฟรีประกันภัยชั้น 1 ฟรีจดทะเบียนพรบ ฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง และก็ฟรีบัตรเติมน้ำมันมูลค่า 10,000 บาทครับผม ช่วงนี้น้ำมันแพง touring ประหยัดน้ำมันไม่พอ แถมน้ำมันให้อีก 10,000 บาทครับ โอ้โห ขี่ฟรีๆเป็นปีเลยครับ น้ำมันแทบไม่ต้องเติม มาแล้วครับ ตัวนี้ที่ทุกท่านรอคอยถูกใจสายสปอร์ต full fairing class 1000 cc ครับ ขอเชิญทุกท่านพบกับเจ้าปาโลมา GSX R1000 บอกเลยครับว่าสำหรับ GSX R1000 ต้นแบบเขามาจาก MotoGP ครับผม Suzuki GSX RR เป็นรถที่เคยคว้าแชมป์โลกมาแล้ว รถแชมป์โลกครับ ถอดแบบลงมาให้เป็นรถใช้ในตัวเมืองและลงสนามได้ ราคาเปิดตัวสำหรับ GSX R1000 711,000 บาท คุณอาจจะคิดว่าราคา 711,000 มันแพงไปใช่ไหมครับ งั้นคุณมาเอาส่วนลดจากผมไปเลย ผมให้ไปเลย gift voucher 110,000 ครับ ฟรีดาวน์ได้อีกแล้ว ฟรีดาวน์ครับ ทักหาผมเซลเอซูกิบิ๊กไบพัฒนาการ <laughs> เหมือนเดิมครับ ฟรีประกันภัยชั้น 1 ฟรีจดทะเบียนพรบครับ และก็ฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงครับ มากันที่ตัวต่อไปเลยครับ อัปเกรดจากเมื่อกี้ GSX R1000 ตัวนี้ GSX R1000R มีรหัสตัว R เพิ่มเข้ามาแน่นอนครับ มันแรงขึ้นกว่าเดิมครับ บอกเลยว่าแรงขึ้นยังไงมาดูครับสำหรับตัว GSX R1000R ครับ แตกต่างกับตัว R1000 ธรรมดาตรงที่ 1 เลย หน้ารถเขามีไฟ Daylight 2 ระบบโช้คครับ ผมบอกเลยว่าตัวนี้เด็ดสุดคือโช้คครับ ทั้งโช้คหน้าโช้คหลัง เป็นโชว่า BFF ตัวสับแก๊ส โช้คมีแก๊สนุ่มนวล คันนี้เหมาะสำหรับลงสนามสุดๆครับ และยังไม่พอครับ ถ้าลงสนามคุณต้องมี Quick Shifter ครับ คันนี้มี Quick Shifter มาให้ในตัวครับ สามารถสับขึ้นสับลงแบบไม่ต้องกำคลัตช์ได้ เหมาะสำหรับลงสนามสุดๆครับคันนี้ ใครอยากได้ feel แบบ MotoGP GSX RR คุณซื้อคันนี้ไปเลยครับ GSX R1000R ราคาอยู่ที่ 811,000 บาทครับ จากที่ผมกล่าวไปข้างต้นครับ ราคามันต่างกับตัว R1000 ธรรมดาอยู่ 100,000 บาทครับ แต่ 100,000 บาทที่ต่างกันเนี่ยคุณได้ทั้งโช้ค ได้ Quick Shifter ได้ไฟ Daylight ถ้าคุณไปซื้อแยก คุณจ่ายมากกว่า 100,000 นะครับ ซื้อตัวนี้ทีเดียวคุ้มกว่าครับผมสำหรับ Gift Voucher R1000R ครับ 800,000 ใช่ไหม 811,000 แพงใช่ไหมมาเอาตังค์ให้ผม ผมให้เลย 100,000 บาท ส่วนลด 100,000 บาทครับ เหมือนเดิม ฟรีดาวก็ได้ อยากฟรีดาวเซลเอสจัดให้ครับ นอกจาก Gift Voucher แล้วประกันภัยชั้น 1 ครับ ฟรีจดทะเบียนพรบครับ บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงครับ และสายสปอร์ต คุณบิดกันรอบตัดอยู่แล้ว น้ำมันเปลืองแน่นอน ไม่เป็นไร ผมให้อีก ผมให้น้ำมัน 10,000 บาทครับ บัตรน้ำมัน 10,000 เอาไปเติมให้เต็มถังกัน100 รอบเลยทีเดียว มาถึงพี่ใหญ่ของ Suzuki กันดีกว่าครับผม ตำนานพญาเหยี่ยวที่ยังมีลมหายใจอยู่ครับ รถคันนี้เคยเป็นรถที่เร็วที่สุดในโลกครับ เชิญทุกท่านพบกับ Suzuki Hayabusa Gen 2 ครับสำหรับ Suzuki Hayabusa Gen 2 ครับ ตอนนี้ผมแจ้งเลยว่ารถในประเทศไทยที่เป็นมือหนึ่ง เหลืออยู่แค่ 3 คันครับ 3 คัน คันละสีเลย สีแดง 1 คัน สีเทา 1 คัน และสีขาว 1 คัน เหลือกันแค่นี้ครับที่เป็นมือหนึ่งครับสำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อไปใช้หรือซื้อไปเก็บสะสม ทักหาผมครับเซลเอซูกิบิ๊กไบค์พัฒนาการครับสำหรับ Suzuki Hayabusa Gen 2 ครับ คันนี้ 1,300 cc ครับ ราคาอยู่ที่ 850,000 บาทครับสำหรับรถขนาดนี้แล้ว 1,300 cc ไซส์บิ๊กเบิ้ม cc ก็เยอะ ราคาไม่ถึงล้าน ราคานี้ถูกครับ ถือว่าราคาดีมากเลย แต่ถ้าคุณยังคิดว่าราคาที่ผมบอกไปมันดีไม่พอ ผมให้ไปเลยส่วนลดสำหรับคันนี้ 140,000 บาทครับ ฟรีดาวน์ทักหาเซลเอเหมือนเดิม ไม่พอครับ ประกันภัยชั้นหนึ่งผมยังให้เหมือนเดิม จดทะเบียนพรบจดฟรีให้ และก็บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงครับอ่ะคุณคิดว่าแค่นี้เหมือนเดิม เหมือนเดิมแล้วใช่ไหม ผมให้ไม่เหมือนเดิมเลย บอกเลยว่าผมให้บัตรน้ำมัน คุณคิดว่าผมจะให้เท่าไหร่โอ้ย10,000แล้ว10,000เท่าเดิม น้อยไป ผมให้ 15,000 บาทเลย คันนี้เยอะสุดแล้วตั้งแต่ทั้งหมดที่กล่าวมา 15,000 บาทครับ เติมกันไปเลย ยังอยู่กับตำนานพญาเหยี่ยวครับ แต่ผมบอกเลยว่าเป็นพญาเหยี่ยวตัวใหม่ล่าสุด ขอเชิญทุกท่านได้รู้จักกับ Suzuki Hayabusa Gen 3 ครับ รุ่นล่าสุดครับ เปิดตัวมาพร้อมกับเทคโนโลยีที่อัดแน่น รูปโฉมใหม่ เครื่องใหม่ ไม่สิ ใหม่ทั้งหมดแหละครับ ผมบอกเลยว่าใหม่ทั้งคันภายนอกยันภายใน ยังเป็นพญาเหยี่ยวอ้วนเหมือนเดิม แต่มากับโฉมใหม่ให้เข้ากับยุคสมัยครับ คันนี้ผมถ้าจะให้ผมพูดว่ามันมีอะไรใหม่บ้าง ผมคงต้องทำคลิปแยกอีกคลิปหนึ่ง ผมขออนุญาตไว้พูดคราวหลังดีกว่า เพราะมันเยอะมากจริงๆครับคันนี้สำหรับราคาของ Hayabusa Gen 3 ครับ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 899,000 บาทครับแหมคือฮากันจริงๆครับสำหรับงาน Motor Expo ที่ผ่านมา หลายคนมาถามผมว่าคันนี้กี่ล้าน ผมก็ได้ตอบไปว่าไม่ถึงล้านครับ
Wow!
เขาก็ตกใจกันเลยทีเดียวสำหรับ 1,300 cc ราคาไม่ถึงล้าน service ถูกด้วยนะ หลายคนอาจจะคิดว่า Hayabusa service แพง ไม่แพงอย่างที่คิดครับ มาดูโปรโมชั่นกันครับสำหรับเจ้า Hayabusa Gen 3 ตัวเนี้ย ผมต้องขอแจ้งก่อนว่ารถใหม่ล่าสุดจริงๆครับ ออกมาได้ไม่ถึงปีครับ ต้องขออภัยด้วยที่ผมไม่มี gift voucher ส่วนลดตรงนี้ให้ครับ แต่ผมมีประกันภัยชั้นหนึ่งให้ มีจดทะเบียนพรบฟรีครับ และก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้ครับ อุ่นใจหายห่วงเดินทางปลอดภัยครับ ไม่พอครับ ผมแถมบัตรน้ำมันให้อีก 10,000 บาทครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับสำหรับโปรโมชั่นประจำเดือนกุมภาพันธ์ ฉลองตรุษจีนสำหรับปี 2565 ครับ โปรโมชั่นดีร้อนแรงโดนใจเลยใช่ไหม สมกับชื่อเพจเก่าผม Suzuki Bigbike โปรโมชั่นดีโดนใจนักขี่ครับ แต่หลายคนอาจจะงงเพจนั้นหายไปไหนแล้ว เอาเป็นว่าไม่เป็นไร เพจนั้นปล่อยไปก่อน เดี๋ยวคุณลูกค้าทุกท่านมาติดตามผมที่เพจใหม่ ตรงนี้เลยครับ และก็ถ้าคุณลูกค้าไม่สะดวกทักเพจ Facebook หรือติดต่อผ่านช่องทาง Facebook ผมมีเบอร์โทรครับ มีเบอร์โทรและมี LINE ใช้เบอร์โทรผม add ไลน์ได้ คุยใน LINE ก็ได้ครับ เอาตามที่คุณลูกค้าสะดวกครับ หรือโทรคุยก็ได้ ผมยินดีรับสายตลอดครับสำหรับวันนี้ครับ เซลเอซูกิบิ๊กไบค์พัฒนาการคงต้องขอลาไปก่อนครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม